โค้ชเชชยองซอกนี่เป็นหัวหน้าโค้ชผู้สอนของทัพจอมเตะทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานนะครับล่าสุดนี้ก็จะมอบโอกาสให้กับโค้ชเคียงข้างเลยคือโค้ชแม็กชัชวาล
ค่ะ
ขาวละออแล้วก็โค้ชชิตวิชิตสิทธิกันนะครับเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในการคุมทัพจอมเตะเนี่ยไปลุยศึกเวียดนามโอเพ่นครับ
ค่ะศึกเวียดนามโอเพ่นเทควันโดนะ 2016 ก็จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้ว 15-18 ธันวาคมค่ะ ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย บอกว่าตามที่สมาคมได้รับหนังสือเชิญจากสมาคมเทควันโดของเวียดนาม ให้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันเทควันโดเวียดนามโอเพ่น 2016 ระหว่างวันที่ 15-18 ธันวาคมที่โฮจิมินห์ มีจอมเตะฝีเท้าดีทั้งในอาเซียนและก็เอเชีย เช่นเกาหลีใต้ จีน อิหร่าน ไต้หวัน และก็ไทยมาร่วมชิงชัยกันอย่างหนาหูเลยค่ะ
ครับ
ทางโค้ชเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชาวเกาหลีใต้ ก็เลยตัดสินใจเลือก 4 จอมเตะฝีเท้าดี ประกอบด้วยรุ่นน้ำหนัก 58 กิโลกรัม ก็คือเจ้าจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารี อดีตเหรียญทอง US Open ส่วนรุ่นน้ำหนัก 68 กิโลกรัมชาย เป็นเจ้านัทณัฐวีกล่อมพงศ์เจ้าของเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 28 ค่ะ รุ่นน้ำหนัก 57 กิโลกรัมหญิงคือน้องเพชรเบญจรัตน์อย่างตระกูล เจ้าของเหรียญเงินเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย และรุ่นน้ำหนัก 49 กิโลกรัมหญิง เป็นน้องเอิญชนการเสาวรส ดาวรุ่งดวงใหม่ที่เพิ่งจะติดธงเป็นครั้งแรกนะคะ ให้ทั้ง 4 คนนี้ล่ะค่ะ เตรียมตัวเดินทางไปล่าเหรียญทองในครั้งนี้ค่ะ
ครับและครั้งนี้นั้นที่ไปเวียดนามโค้ชเชไม่ได้เดินทางไปเองนะครับแต่ว่าได้เปิดโอกาสให้2สตาฟโค้ชทีมชาติไทยทั้งโค้ชแม็กซ์ชัชวาล ขาวละออและโค้ชชิตวิชิตสิทธิกันนะครับมาดูแลนักกีฬาตนเองแบบเต็มที่จากเดิมนั้นทั้งคู่ก็เป็นเพียงผู้ช่วยโค้ชการแข่งขันครั้งนี้ครับโค้ชเชนั้นก็มอบหมายให้ทั้งโค้ชแม็กซ์แล้วก็โค้ชชิตนั้นเป็นผู้ฝึกสอนดูแลนักกีฬาทั้งหมดด้วยตนเองนะครับเพราะถือว่าดูแลตั้งแต่การฟิตซ้อมรวมทั้งเรื่องพละกำลังแต่ละวันมาอยู่แล้วเห็นได้จากผลงานของศึกชิงแชมป์โลก 2016 ที่ผ่านมาที่ประเทศแคนาดาครับก็สามารถปลุกปั้นจอมเตะดาวรุ่งหลายคนแล้วก็สามารถคว้าเหรียญรางวัลกลับมาได้ด้วยครับ
โค้ชแม็กซ์และโค้ชวิชิตนี่จริงๆแล้วโหอยู่คู่กับโค้ชเชมานานเหลือเกินนะครับแล้วก็ช่วยดูแลการฝึกซ้อมมาตลอดนะครับนี่ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่โค้ชเชคงจะปล่อยให้กับ
ค่ะ ค่ะ
2โค้ชดาวรุ่งของไทยเนี่ยนะครับไปเป็นโค้ชเต็มตัวสักทีในการแข่งขันเวียดนามโอเพ่นนะครับพูดถึงนักกีฬาที่เข้าแข่งขันหน่อยดีกว่าครับคุณทั้งสองท่านครับจูเนียร์รามรงค์เสวกวิหารีครับช่วงหลังๆนี่มีการบาดเจ็บแล้วก็ตอนนี้น่าจะเรียกความฟิตกลับมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้านัททวีกล่อมพงษ์นี่เป็น2จอมเตะจากสโมสรธีรพฤกษ์นะครับน้องเพชรนี่ก็โอ้โหผลงานเพิ่งจะทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับในการแข่งขันครั้งที่ผ่านมานะครับน้องเพชรเบญจรัตน์นะครับก็น่าสนใจเลยแหละนะครับในการแข่งขันที่เวียดนามนะครับว่าทีมชาติไทยจะทำได้ดีแค่ไหนแข่งที่เวียดนามก็จริงนะแต่ถ้าดูประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
หินเลยนะฮะมีทั้งจีนมีอิหร่าน
เกาหลีไต้หวัน
นะครับเกาหลีด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่จะพิสูจน์ผลงานของโค้ชแม็กและโค้ชชิตรวมไปถึงนักกีฬาเทควันโดของไทยต่อไปด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้สมาคมก็ยังส่งเสริมและก็ผลักดันให้โค้ชแม็กชัชวาลและโค้ชชิตวิชิตเดินทางไปอบรมเป็นผู้ฝึกสอนเทควันโดระดับนานาชาติของสหพันธ์เทควันโดแห่งเอเชียหรือว่า ATU ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 ธันวาคมนี้ด้วยนะคะที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
ครับก็ต้องชื่นชมโค้ชเชนะครับว่าไม่ได้สร้างแค่จอมเตะ
แต่ก็ ผลักดันเต็มที่
ครับ
ค่ะ
รุ่นใหม่นะครับสร้างโค้ชรุ่นใหม่ด้วยนะครับในการผลิตขึ้นมาเพื่อฝึกสอนจอมเตะของไทยในอนาคตเพราะว่าเราไม่รู้นะครับวันหนึ่งนะโค้ชเชอาจ
ถูกต้อง อืม
ค่ะ
จะมีการคิดถึงบ้านเกิดกลับไปเกาหลีใต้หรือ
แหม
อ่า
เปล่าก็ถือว่าเป็นการวางเป้าหมายไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ
ปาร์ตี้ก็ต้องมีวันเลิกราแหละนะคะก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้า
ครับ ครับ